เปิดศึกละครหลังข่าวเรื่องไหนคว้าชัยเทียบเรตติ้งคือเธอฟ้าเพียงดินหมอลำซัมเมอร์ 3 เรื่องใครปังที่สุดศึกละครหลังข่าวคือเธอฟ้าเพียงดินหมอลำซัมเมอร์เรื่องไหนปังสุดศึกละครหลังข่าววันพุธพฤหัสบดี 3 เรื่อง 3 รสกำลังสนุกเข้มข้นแต่วันที่ 3 สิงหาคม 2565 เรตติ้งจะคว้าไปเท่าไหร่บ้างตามไปเช็คดูพร้อมกันเริ่มจากดินแดนวิก 3 คือเธอคว้าพระนางสุดฮอตคู่เคมีใหม่อย่างมาริโอเมาเลอร์และยายาอุรัสยาพบกันครั้งแรกแต่ฟินเลยเรตติ้ง 2.4 เรื่องย่อตอนล่าสุดกล้าวกล้ามาริโอสารภาพรักสายคิมอุรัสยาและผูกข้อมือแต่งงานกันทั้งคู่ตกลงสร้างครอบครัวและใช้ชีวิตด้วยกันอย่างเรียบง่ายก้าวกล้าสัญญาว่าจะเป็นสามีและพ่อที่ดีให้กับลูกที่จะเกิดมาเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่มีความสุขมากแต่ขณะเดียวกันทรงศีลยุรนันท์ให้สรรเสริญบิ๊กสืบเรื่องสายขิมด้วยว่าใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไรเข้มสุภชัยมาพบก้าวกล้าที่ไร่สายขิมไม่สบายใจกับสิ่งที่ก้าวกล้าและเข้มเคยทำในอดีตขณะเดียวกันทรงศีลให้สรรเสริญวางแผนที่จะแยกก้าวกล้ากับสายขิมออกจากกันแต่แล้วชีวิตของก้าวกล้าก็มาถึงทางตันเลิกต้องทำทุกอย่างเพื่อหาทางช่วยลูกชายส่วนทรงศีลก็ต้องการสายขิมกลับคืนไปด้านช่องวัน 31 ฟ้าเพียงดินคว้านางเอกสาวหน้าหวานข้ามช่องครั้งแรกปรางกัญญารานประกบคู่พระเอกลูกรักฟิล์มธนภัทรเรตติ้งสูง 2.7 พิทักษ์กัปตันจัดงานเลี้ยงใหญ่โตต้อนรับการกลับมาจากต่างประเทศของเทวราชฟิล์มและเลี้ยงฉลองให้กับความสำเร็จของเรืองรองซูซานนาหลานสาวที่เพิ่งเรียนจบด้านแฟชั่นชั้นสูงและพิทักษ์ยังมีข่าวดีบางอย่างที่เตรียมจะประกาศในงานนี้ด้วยเทวราชฝันร้ายเดิมๆถึงภาพผู้หญิงที่ไม่รู้จักและถูกพิทักษ์ทำร้ายอย่างหนักแต่ครั้งนี้สาริกาปรางสัมผัสได้ถึงความกลัวและความทุกข์ใจที่เทวราชยังหาคำตอบไม่ได้เธอจึงอยากช่วยให้หลุดจากฝันร้ายพิทักษ์โกรธที่ลูกน้องคนสนิทอย่างหานนัดทำเรื่องพลาดหลายครั้งแถมยังคิดจะปกปิดเรื่องสำคัญที่อาจทำให้ตัวเองเดือดร้อนจนเริ่มสงสัยไปถึงเรื่องชมพู่น้องมะลิพาขวานว่าได้ตายไปแล้วตามที่หานเคยพูดไว้หรือไม่ปิดท้ายวิกหมอชิดหมอลำซัมเมอร์ดันนางเอกดาวรุ่งมาแรงสกายมาเรียประกบพระเอกกล้ามแน่นบิ๊กเอ็มกิตริสเรตติ้งแชมป์ 4.1 หลังจากที่แอนนี่สกายขอโอกาสสัตยาบิ๊กเอ็มให้พรีมไม่ได้พักอาศัยที่บ้านสัตยาเพื่อหลบคมกริชพลทุกคนในบ้านต่างก็เปิดใจให้กับพรีมมากขึ้นโดยเฉพาะทัศนาพลอยพรีมเองก็เปลี่ยนแปลงตัวเองยายดวงสุนารีจัดงานเรียกขวัญให้พรีมอย่างอบอุ่นผู้กำกับหนังต่างชาติถูกใจแอนนี่สัตยาบิ๊กเอ็มเขาไปสวมกอดแอนนี่สกายด้วยความคิดถึงหลังจากที่แอนนี่บินไปต่างประเทศกลับมาคราวนี้เลยโชว์ลูกอ้อนใส่แอนนี่แอนนี่เลยหันมาจุ๊บและบอกว่าหายคิดถึงแล้วนะคะสัตยาก็อ้อนว่ายังเลยแอนนี่ก็จุ๊บไปอีกทีสัตยาบอกว่าดีใจสุดๆที่แอนนี่กลับมาแอนนี่กลับมาตามหาหัวใจตัวเอง